สวัสดีครับ ชาวราศีพิจิกหรือราศี Scorpio ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปของความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ รอบของเดือน September หรือเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิก หรือราศี Scorpio นะครับทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้ว ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกนะครับและชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีราศีที่เหลือ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่าน รวมถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้นะครับเข้าสู่เดือน September นะครับหรือเดือนกันยายน ซึ่งก็เป็นเดือนที่ เก้า ของปีแล้วนะครับก็อีก สี่ เดือนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่วงของสิ้นปีกันแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับถึงปัจจุบันนี้ความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง สมหวังไหมหรือทุกข์สุขขนาดไหนนะครับยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กับ Tarot Man กันได้นะครับใน YouTube นะในสคริปต์ใต้ล่างนะครับยังไงก็ขอต้อนรับชาวราศีพิจิกนะครับและชาวทั้ง สิบเอ็ด ราศีและท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่เดือน กันยายนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้กับ Tarot Man ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านก็กดแชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะและท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามให้ Tarot Man นะครับเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดกับในคลิปต่อๆไปของ Tarot Man นะครับและแน่นอนนะครับว่าวันนี้ Tarot Man ก็นำเสนอนะครับไพ่ Tarot แล้วก็ไพ่ Oracle อย่างละชุดนะครับซึ่งจะมา reading และ clarify ให้กับชาวราศีพิจิกทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วนะรอบประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับไพ่ Tarot มีชื่อว่า Gilded Tarot Royal นะครับแล้วก็ไพ่ Oracle ชื่อว่า Magical Unicorn Oracle Card นะครับของ Doreen นะครับซึ่ง Doreen นั้นก็อาจจะเคย สร้างความแม่นยำให้มาแล้วในไพ่ The Romance Angel นะครับแล้วก็อีกหลายผลงานที่ Tarot Man เคยนำมาเสนอแล้วนะซึ่งจะมา reading แล้วก็ clarify นะครับในรอบเดือน September หรือเดือนกันยายนนี้นะเอาคนที่ยังโสดก่อนละกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่เข้ามานะครับขอบคุณคอมเมนต์มากๆเลยนะบางครั้ง Tarot Man ไม่ได้ตอบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปกันละกันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม reading ให้กับชาวราศีพิจิกกันเลยนะครับเอาคนที่ยังโสดอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเดือนกันยายนของคุณหรือเดือน September เนี่ยความรักของคนโสดของชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างคุณจะได้เจอใครหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนึกถึงตัวคุณเองไว้นะครับเดี๋ยวเราใช้ไพ่ Gilded Tarot Royal นั้น reading ให้คุณนะสักสามใบนะครับอ่ะอธิษฐานจิตนะครับ เรามาดูกันว่าราศีพิจิกนะครับในรอบเดือนนี้คุณจะเจอใครหรือเจอ someone special หรือเปล่านะครับในรอบของเดือนกันยายนนะ พลังงานเลือกมาสามใบนะครับอ่ะใบที่หนึ่งแล้วนะฮะ พลังงานใบที่สองครับ และพลังงานใบที่สามอ่ะเรามาดูมาลุ้นกันนะครับว่าในรอบเดือนพฤศจิกาชาวราศีเออทานโทษท่านในรอบเดือน September นะครับราศีพฤศจิกนั้นดวงจะเด่นเรื่องอะไรบ้างนะครับพลังงานใบแรกที่คุณได้นะครับก็คือไพ่ Page of Pentacles นะครับหรือว่าเด็กถือเหรียญนั่นเองนะ อ่าแน่นอนนะครับว่าในช่วงของประมาณต้นต้นเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการงาน หรือเรื่องของการเงินในจำนวนที่ไม่มากนักนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณจะมีโชคในเรื่องของการเงินนะหรือว่าคุณคาดหวังในเรื่องการเงินเรื่องอะไรคุณจะมีเกณฑ์ในการสำเร็จนะครับเด็กถือเหรียญนั้นยังเป็นตัวแทนของเด็กผู้ชายด้วยนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าสุภาพสตรีในชาวราศีพฤศจิกหรือ Scorpio เนี่ยคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการที่จะมีใครเข้ามาทำความรู้จักคุณก็ได้ ซึ่งคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณมากนะครับอุปนิสัยเป็นคนค่อนข้างดีนะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะเเอางานเอาการแล้วก็เป็นคนที่รับผิดชอบนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างานก็เป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้อันนี้คือเปอร์เซ็นต์จะอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสุภาพสตรีชาวราศีพฤศจิกนะครับเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าหรือน้อยกว่ามากเลยเนี่ยเข้ามาชอบคุณหรือว่าเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณก็เป็นไปได้นะถือว่าเป็นการเริ่มต้น ในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าเขานั้นน่ะคิดกับคุณยังไงนะครับใบที่สองนะครับพลังงานใบที่สองที่คุณได้ก็คือ Page of Swords นะครับเด็กถือดาบ อ่ะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้เจอถึงสองคนโดยโดยโดยด้วยกันนะครับเพราะว่ามีทั้งเด็กถือเหรียญแล้วก็มีทั้งเด็กถือดาบนะครับดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงกลางๆเดือนคุณอาจจะได้เจอเจอบุคคลอีกบุคคลหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ยนะอุปนิสัยเป็นคนค่อนข้างเงียบๆนะครับแต่ว่าเบื้องหลังของเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่นิสัยค่อนข้างห่ำๆนิดหนึ่งนะเป็นคนที่ไม่ค่อยคุยไม่ค่อยพูดนะครับมันเป็นไปได้ว่าอาจจะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาชอบคุณก็ได้สำหรับคนโสดนะแล้วก็เป็นไปได้ในเดือนของเดือน September หรือเดือนกันยาเนี่ยคุณได้เจอทั้ง Page Pentacle แล้วก็ Page of Swords หรือเด็กถือดาบเนี่ยเข้ามาชอบคุณถึงสองคนเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องดูในพลังงานใบที่สามว่ามันจะมีเกณฑ์ในการสำเร็จในการคบหากันไหมหรืออะไรยังไงนะครับพลังงานใบที่สามขึ้นเป็นไพ่อัศวินดาบนะครับโอเคอัศวินดาบขึ้นมานะดังนั้นในรอบของเดือนนี้นะครับต้องในความสัมพันธ์อาจจำเป็น จะต้องดูดูกันไปก่อนนะครับเพราะว่าในความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะแต่สุดท้ายนะครับมันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะครับชาวราศีพิจิกคนที่ยังโสดนะมาดูกันว่าคุณชอบเอ่อผู้ชายที่ลักษณะนิสัยยังไงนะครับที่เข้ามาชอบคุณในรอบของเดือนนี้นะครับถ้าเกิดบางคนเป็นคนที่นิสัยที่คุณรู้สึกว่าอ่ามันน่าจะไปกับคุณได้หรือว่ามีเคมีนะครับมาเข้ากับคุณได้อะไรประมาณนี้คุณก็มีเกณฑ์ในการที่จะคบหาดูใจหรือสามารถที่จะเลือกบุคคลคนนั้นเนี่ยมาคบกันได้นะแต่ถ้ากรณีว่าเป็นคนที่นิสัยไม่ดีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือสถานะไม่ชัดเจนนะครับคุณก็สามารถที่จะปฏิเสธเขาได้นะแต่ความรักของคุณนะครับในรอบของเดือนนี้ยังสถานะยังไม่ชัดเจนนะถึงว่าแม้ว่าจะมีคนดีเข้ามาหรือว่าคนที่มีจุดประสงค์ไม่ดีเข้ามาหรือว่านิสัยเนี่ยมีความแตกต่างจากคุณหรือว่าเข้ากันไม่ค่อยได้นะครับ ยังไงก็แล้วแต่มันอาจจะทำให้คุณยังไม่ได้มีการตัดสินใจนะครับ ดังนั้นในรอบของเดือน September หรือเดือนกันยาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้แค่พอคบๆนะครับกับเขานะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องมีอุปสรรคหรือว่าใช้เวลาในการที่คุณจะต้องเรียนรู้ศึกษาดูใจกันนะครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าอุปสรรคนั้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอใครในเดือน September หรือเดือนกันยายนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ยังต้องค่อยๆดูกันไปก่อนนะครับ และที่สำคัญเพื่อความชัวร์คุณต้องแน่ใจว่าเขาเนี่ยชอบคุณหรือเปล่านะ แต่ในทางเดียวกันนะครับในความสัมพันธ์เนี่ยสำหรับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของความรัก ในรอบของเดือนนี้ คุณอาจจะ direction ไปในเรื่องของการงานและก็การเงินนะครับ และแน่นอนนะครับว่าการงานกับการเงินของคุณในเดือนนี้ อาจจะมีอุปสรรค การเงินอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ใครที่จะมองหางานใหม่ก็ยังไม่ได้งานนะครับ และที่สำคัญคนที่งานทำงานประจำนั้น อาจจะเป็นไปได้ว่างานของคุณนั้นค่อนข้างที่จะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ หรือว่าอะไรอะไรก็หัวหน้าแบ่งภาระมาให้คุณหรือว่าโยนงานมาให้คุณต้องทำอะไรประมาณนี้ ดังนั้นคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างในการที่คุณจะไปพบปะเจอเจอใคร หรือว่าคุณมีอารมณ์ที่ไม่ได้อยากจะรู้จักใครหรือว่าไม่โรแมนติกนะครับ แต่สำหรับเปอร์เซ็นต์ของชาวราศีพิจิกที่ได้เจอเจอบุคคลใดบุคคลใดบุคคลหนึ่งในรอบของเดือนนี้ ก็ต้องใช้เวลาในการคบหาดูใจ หรือคุณอาจจะคบถึงสองคนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นไปได้ว่าชาวราศีพิจิกนั้นอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่แน่นอนนะครับว่าการตัดสินใจของคุณนั้นไม่เด็ดขาดหรือการตัดสินใจของคุณนั้น ยังไม่สามารถที่จะตัดสินได้ว่าเขามาดีหรือร้าย ดังนั้นเนี่ยคุณค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะในลักษณะของการเลือกความรัก หรือลักษณะของการเลือกเยอะ หรือว่าคุณจะมีอีโก้ค่อนข้างสูง อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาอุปสรรคความรักของคุณนั้นค่อนข้างมีเยอะ หรือกรณีว่าคุณอาจจะเจอประสบการณ์ในเรื่องความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจึงทำให้คุณกลัวนะครับ หรือไม่กล้าที่จะเปิดใจกับสองบุคคลที่จะเข้ามาในรอบเดือนนี้ แต่ยังไงก็ดูๆไว้แล้วกันนะ เพราะว่ามันมีไพ่เพจเข้ามาถึงสองใบเลยเนี่ยเป็นตัวแทนของบุคคล ดังนั้นทาโร่แมนขอทำนายว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะมีคนสองคนเข้ามาชอบที่คนอายุน้อยกว่า และมีนิสัยที่แตกต่างกันมาก ดังนั้นคุณใช้เวลาในการพิจารณาดูนะครับ แล้วค่อยๆดูกันไปว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่ว่าความรักในรอบของเดือนนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรผลีผลาม ค่อยๆดูกันไปก่อนว่าเขาชอบคุณจริงหรือเปล่า และเขาเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณไหมหรือหวังอะไรอย่างอื่นไหม แล้วก็ความสัมพันธ์นั้นในเรื่องของการเข้ากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดความอ่านอะไรประมาณนี้นะครับ มันสามารถที่จะเข้ากันไหมก็ต้องดูกันอีกทีด้วยนะ ดังนั้นสรุปกันได้ว่าเดือนนี้เนี่ยทาโร่แมนทำนายไว้ว่าในความรักของคุณนั้นยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่คุณจะมีคนเข้ามาให้คุณได้คบ ให้คุณได้เลือกหรือว่าให้คุณได้ตัดสินใจนะ คราวนี้เรามาดูในไพ่ของ Magical Oracle นะครับกันบ้างนะยูนิคอร์นบ้างว่าไพ่ของม้ายูนิคอร์นเนี่ยจะบอกอะไรนะครับเป็น guideline ให้กับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio คนที่ยังโสดในรอบเดือนกันยายนนี้นะครับ ไพ่ขึ้นมาว่า relax นะครับ แล้วก็ everything is okay นะครับ relax everything is okay หมายความว่าใครที่จะเข้ามาหาคุณในรอบของเดือนนี้ก็ตามนะครับ ขอให้คุณทำตัวตามสบาย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเค คุณไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อน คุณไม่จำเป็นจะต้องตื่นเต้นมากเกินไปนะครับ ค่อยๆดูใจกันไปนะครับ ความหมายของความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ don't worry นะครับ it's all going to be fine นะครับ don't worry it's all going to be fine เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรมากมาย ในรอบของเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหาคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก หรือบุคคลที่เข้ามาหาคุณทำให้ใจคุณหวั่นไหวยังไงก็แล้วแต่ ดูแล้วมันน่าจะมีความเป็นไปได้ ดังนั้นคุณไม่ควรจะไป worry ไปคิดอะไรมันมากมายนะครับ หรือว่าไปตื่นเต้นอะไรมากมาย ขอให้คุณทำใจเย็นๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆ ไปกับบุคคลที่เข้ามาหาคุณในรอบเดือนนี้นะ ดังนั้น relax everything is is going to be okay นะครับ หรือ it's okay เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในรอบเดือนนี้ถ้าคุณจะเจอใคร ก็แล้วแต่คนคนนั้นก็น่าจะเป็นคนที่ดี หรือคนคนนั้นก็ดูแล้วเหมือนกับว่าน่าจะไปกับคุณได้ แต่ที่สำคัญมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับในการที่ต้องคบหาดูใจกันนิดหนึ่งนะ ดังนั้น คุณไม่ต้องห่วงอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าในเดือนนี้มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะคิดมาก หรือว่าคุณอาจจะหวั่นไหวจนมากเกินไปกับบุคคลที่เข้ามานะครับทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างจะตื่นเต้น เพราะว่าเป็นไปได้ว่าชาวราศีพฤศจิกจะมีเสน่ห์ค่อนข้างเยอะนะสำหรับคนที่ยังโสด ดังนั้น don't worry นะครับ it's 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 all going to be fine หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ดังนั้นผมขอภาวนานะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤศจิกได้เจอเจอคนที่ดีๆในรอบเดือนนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่ยังโสดนะครับ ขอให้ใครคนนั้นที่เข้ามาหาคุณในรอบเดือนนี้ ขอให้เป็นคนที่ใช่ รวมถึงชาวราศีพฤศจิกที่กำลังกังวลในเรื่องของการงานการเงินนะครับ หรือว่ากำลัง manage ปัญหาของชีวิตอยู่เนี่ย คุณไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าไพ่ของ Magical Unicorn เนี่ยบอกคุณเอาไว้ว่าไม่ต้องกลัวครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเคกับคุณเอง แค่ขอให้คุณทำตัวตามสบาย อย่าไปคิดมาก และปล่อยไปตามวิถีของชีวิตนะฮะให้พลังงานจักรวาลให้พลังมันนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะครับ แล้วปัญหาทุกๆอย่างที่ยังแก้ไขไม่ได้ ในรอบของเดือนนี้ มันอาจจะได้รับการแก้ไขเองโดยกาลเวลานะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไป fix อะไรมันมาก หรือว่าไม่ต้องไปทำอะไรมันมากเลยนะยังไงทาโร่แมนก็ขอให้ชาวราศีพฤศจิกคนที่โสดอยู่ก็ให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเงิน แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เจอเจอใครก็ขอให้เป็นคนที่ใช่นะครับ เพราะว่าในหน้าไพ่ของ Magical Unicorn บอกว่ายังไงก็แล้วแต่ในเดือนนี้มันอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบุคคลหรือสถานการณ์นะครับที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณในรอบเดือนนี้นะขอให้คุณมีความมั่นคง มีความจริงใจและมีความตั้งมั่นเท่านั้นเป็นพอทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะไปได้ดีนะครับ ยังไงลุ้นกับชาวราศีพฤศจิกคนที่ยังโสดนะ ก็ขอให้คุณเจอคนที่ใช่ละกัน คราวนี้เรามาดูชาวราศีพฤศจิกคนที่มีคู่กันบ้างนะครับ ชาวราศีพฤศจิกคนที่มีคู่ไม่ว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนแต่งงานกันก็ดีไม่แต่งงานกันก็ดีอยู่กันแบบไปไปมามาสถานะชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงนะครับ นึกถึงหน้าคนรักของคุณ เดี๋ยวเราให้ไพ่ Gilded Tarot Royal นะครับ reading ให้คุณว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในรอบเดือน September หรือเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับนึกถึงหน้าคนรักของคุณนะ เช่นเคยนะครับ เรามาดูกันนะครับ มาลุ้นกันว่าพลังงานสามใบว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในรอบเดือน September สำหรับชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ พลังงานใบแรกนะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นใบที่สองต่อนะครับ อ่ะ ใบที่สองครับ แล้วก็ใบที่สามนะ ขอให้คุณโชคดีนะครับ ขอให้เดือนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักจงเข้าใจกันและมีเรื่องดีๆเข้าหากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะกับไพ่ Gilded Royal Tarot นะครับว่าจะ reading อะไรให้กับความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกในรอบเดือนกันยาสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว พลังงานใบแรกที่คุณได้อะไรเอ่ย The Moon ครับ โอ้โห มาครั้งแรกก็ต้นต้นเดือนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของความเข้าใจผิดนะครับ หรือว่าอาจจะมีในลักษณะของการคิดมากอะไรประมาณนี้กับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ เป็นไปได้ครับในช่วงต้นต้นเดือนคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะครับ หรือว่าไม่ค่อยได้เจอเจอกัน หรือว่าอาจจะนิ่งเงียบไปบ้างหรืออะไรประมาณนี้นะ ขอให้คุณนั้นจงคิดไปในแง่ positive แล้วก็อย่าคิดมาก และที่สำคัญนะครับ ขอให้คุณพยายามอย่าหาเรื่องอะไรกับคนรักของคุณนะฮะ พยายามคิดไปในแง่บวกเอาไว้ และเชื่อใจคนรักคุณมากๆนะเพราะว่าในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอาจจะดูเหมือนห่างเหิน หรือคนรักของคุณอาจจะเงียบ หรือว่าเครียดไปบ้างในเรื่องต่างๆของเขาเองนะครับ แต่ว่าความสัมพันธ์นั้นยังไงก็แล้วแต่คุณอย่าไปปรุงแต่งหรืออย่าไปมโนอะไรในทางที่ร้ายนะ ขอให้คุณมีความอดทนนะครับ แล้วก็คิดดีเอาไว้ แล้วก็เข้าใจคนรักของคุณนิดนึง เพราะว่าไพ่ The Moon เนี่ยมันอาจจะเป็นไพ่ลักษณะของความเข้าใจผิดในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจในอารมณ์หรือว่าตัวตนของคนรักของคุณนะครับ เป็นเพราะว่าคนรักของคุณนั้นอาจจะไม่บอกคุณกับกับเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับเขาในรอบเดือนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่า มีความฉงนนะครับ แล้วก็มีความที่อยากจะทราบว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ใบที่สองขึ้นมาเป็นอันแน่นอนครับอัศวินถ้วยอย่างที่ Tarot Man บอกนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณตั้งแต่วันที่ สิบ ของเดือน September ไปแล้วหรือเดือนกันยาไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดีขึ้นเอง คุณสองคนยังรักกันอยู่นะครับ แล้วก็ใครที่พารานอยหรือคิดมาก แต่ว่าคนรักของคุณนั้นไม่ค่อยมีเวลาให้เป็นเพราะว่ามีกิ๊กหรือเปล่า หรือไปเห็นใครสำคัญกว่าไหมผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีนะครับ คนรักของคุณนั้นยังรักคุณอยู่เหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าช่วงต้นต้นเดือนเขาอาจจะค่อยอาจจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องงานหรือว่าภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ แต่ช่วงกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ยคุณสองคนก็มีเกณฑ์ในการที่จะได้เจอเจอกัน มีเกณฑ์ในการที่จะปรับความเข้าใจกันนะครับ และแน่นอนว่าคู่ที่โกรธกันไปก็มีเกณฑ์ที่จะคืนดีกันหลังจากวันที่สิบไปด้วย หรืออาจจะคืนดีก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยคือคุณสองคนเนี่ยยังมีความรู้สึกที่ดี แล้วก็ยังรักกันอยู่ค่อนข้างมากนะ พลังงานใบที่สามที่คุณได้ก็คือไพ่ The Hangman โอเคไพ่ The Hangman ขึ้นมานะครับ ดังนั้นคุณจะต้องไม่เอาแต่ใจตัวเองนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับคุณที่มีคู่อยู่แล้ว คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองอารมณ์นะครับหรืออาจจะเป็นความไม่เสถียรของอารมณ์ก็ได้ เพราะเป็นไปได้ว่าในเดือนนี้คนรักของคุณจะไม่ได้ดั่งใจนะ ดังนั้นในช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนนี้คุณจะต้องระวังหน่อยนะครับ ก็คือในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบนะครับของเดือนกันยาแล้วจะต้องระวังอีกทีในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่สามสิบของเดือน กันยายนด้วย เพราะว่าในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ว่าในช่วงของประมาณต้นเดือนกับปลายเดือนจะไม่ค่อยดีนัก และโดยเฉพาะประมาณช่วงปลายเดือนคุณจะต้องระมัดระวังให้มาก เพราะว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าใจผิดคนรักของคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าอารมณ์ของคุณหรือคนรักของคุณไม่ได้ดั่งใจคุณนะครับ และใครที่มีประเด็นหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่สามนะ ความรักของคุณกับเขาในรอบเดือนนี้อาจจะดูแย่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังเคลียร์กันไม่ได้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังจบกันไม่ได้เหมือนกันนะ เขาเองก็ยังไม่เลือกนะครับในบุคคลที่สามหรือยังไม่ได้เลือกคุณ หรือในกรณีว่าเขาอาจจะโกหกคุณหรือว่าทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจได้ อันนี้ผมพูดในกรณีว่าถ้ามีประเด็นในเรื่องบุคคลที่สามอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคู่ไหนที่ไม่มีประเด็นเรื่องบุคคลที่สามอาจจะเป็นในเรื่องของเวลาที่คนรักไม่ค่อยจะมีให้คุณ มันทำให้คุณรู้สึกเปล่าเปลี่ยว หรือว่าเหงาที่จะอยู่คนเดียวนะครับ แล้วคุณอาจจะเรียกร้องในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักของคุณ หรือเวลากับคนรักของคุณ ซึ่งคนรักของคุณนั้นอาจจะให้ไม่ได้ แล้วถ้าเกิดมันมีการโต้เถียงกันเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ของทางเขาแล้วก็ทางคุณที่มีการสาดอารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ดังนั้นขอให้เดือนนี้ชาวราศีพิจิกหรือสกอร์ปิโอคนที่มีคู่อยู่แล้วมีความเข้าใจในคนรักให้มากๆ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คนรักของคุณนั้นอาจจะยุ่งกับงานหรือว่ามีปัญหากับการงานค่อนข้างจะหนักพอสมควร อาจจะเป็นเดือนหัวเรี่ยวหัวต่อของเขาด้วยนะครับ ดังนั้นคุณจะต้องเข้าใจคนรักของคุณให้มากๆนะ พยายามอดทนนะครับ ใจเย็น เพราะว่าในเดือนนี้ยังไงความรักมันก็ไม่สมหวังอยู่ละ หรือว่าความรักมันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าเป็นเป็นไปตามในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้ บางครั้งการนัดกันก็อาจจะมีการเลทกันบ้าง หรือมีการเลื่อนนัดกันบ้าง ก็ไม่ต้องไปโมโหคนรักของคุณนะครับ อันนี้พูดสำหรับในกรณีคู่ที่มีประเด็นในเรื่องของบุคคลที่สามนะแต่ในช่วงของประมาณปลายๆเดือนคิดว่าน่าจะดีขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่ฟังเหตุผลแล้วก็เข้าใจในตัวคนรักมีน้ำอดน้ำทนนะครับ เพราะในเดือนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ ไม่ได้เป็นต่อ อาจจะเป็นฝ่ายที่ลักษณะของการที่คุณโดนคนรักของคุณนั้นกระทำแต่คนรักของคุณนั้นอาจจะกระทำด้วยความที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะเป็นไปด้วยว่าสถานการณ์ในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่มันคิดเครียดอยู่ในกับคนรักของคุณในรอบเดือนนี้มันจะมีเยอะนะครับ มันทำให้เขาเนี่ยอาจจะหันความสนใจไปในเรื่องของตัวเอง หรือว่าต้องเอาตัวเองก่อนอะไรประมาณนี้นะก็ขอให้คุณเข้าใจเขาละกันนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ถ้าคุณมีความอดทน แล้วก็มีความหนักแน่น และคุณเป็นคนที่เข้าใจคนรักของคุณ ดังนั้นพยายามหลีกเลี่ยงในการโต้เถียง หลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะคารมและทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ถ้าดูหน้าไพ่ในสามพลังงานนี้นะครับบ่งบอกว่าคุณกับเขานั้นไม่เลิกกันหรอกครับ ไม่ต้องคิดมาก แต่เพียงแค่ว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีอารมณ์ค่อนข้างอาจจะผิดหวัง หรือสูญเสียในเรื่องของอารมณ์กับคนรักของคุณมากหน่อยเท่านั้นเอง ดังนั้นการแก้ไขดวงนะครับก็คือให้ถ้าเกิดใครที่มีศาลพระภูมิหรือว่ามีบ้านนะครับ ก็ให้คุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านมั่งนะครับจะดีขึ้นหรือว่าให้คุณไปทำบุญบริจาคโลงศพหรือสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบืออยู่เนืองๆนะครับในรอบเดือนกันยายนนี้ก็จะช่วยจากหนักให้กลายเป็นเบาได้ และทำให้คุณกับคนรักของคุณนั้นเข้าใจมากขึ้นและก็สถานการณ์นั้นมันจะได้ดูไม่เลวร้ายนะครับ แต่สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องบุคคลที่สามอย่างที่บอกไว้ขั้นต้นนะครับว่าสถานการณ์นั้นยังเคลียร์กันไม่ได้แต่คุณสองคนนั้นก็ยังจบกันไม่ได้นะแต่ต้องรอลุ้นในเดือนหน้าว่าในเดือนของ October หรือว่าเดือนตุลาคมเนี่ยความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ของชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับดังนั้นทั้งสองสถานะเลยไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วมีปัญหาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่มันจะไปในทิศทางไหนนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณและก็การตัดสินใจของคุณด้วยก็ขอให้คุณไปทำบุญอย่างที่ทาโร่แมนนั้นบอกแล้วกันนะจะช่วยทำให้ปัญหานั้นไม่เกิดขึ้นและทำให้ปัญหานั้นมันเบาบางลงได้นะครับคราวนี้เรามาดูในไพ่ของ Oracle กันบ้างก็คือ Magical Unicorn นะครับว่าม้า Unicorn นั้นจะบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกหรือ Scorpio กับคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบเดือน September หรือเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับมาดู guideline กัน ไพ่เปิดว่า believe in yourself นะครับ believe in yourself เขาบอกว่าให้เชื่อมั่นในความเป็นตัวของคุณเอง believe ในความคิดของคุณ believe ในความเชื่อมั่น believe ในความเรื่องเอ่อการเชื่อในเรื่องของความศรัทธานะครับซึ่งอ่านว่าเอ่อ <clears throat> see yourself นะครับ see yourself see yourself doing well and you uh, well and you will นะครับ see yourself doing well and you will มันหมายความว่าสิ่งอะไรที่คุณได้กระทำให้กับแฟนคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำความห่วงใยเป็นสิ่งที่เป็น positive นะดีๆนะครับก็ขอให้คุณทำไปแล้วก็มันจะเกิดผลดีกับคุณแน่นอน ดังนั้นทาโร่แมนบอกแล้วนะครับว่า believe in yourself ก็คือหมายความว่าถ้าคุณเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวคุณเองหรือคุณเชื่อมั่นในเรื่องการกระทำหรือว่าคุณเชื่อมั่นในเรื่องของความดีนะครับดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงการที่คุณมีความเอาใจใส่ห่วงใยหรือว่าคุณจะทำสิ่งอะไรนะครับที่เป็นสิ่งที่ดีๆกับคนรักของคุณการให้กำลังใจก็ดีหรือการที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์กับคนรักนะครับในยามที่คุณเเคยช่วยเหลือกันมาอะไรประมาณนี้นะคือในเดือนนี้ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าคนรักของคุณนั้นก็เป็นไปตามอย่างที่คุณคิดนั่นแหละครับ นะครับถ้าคุณคิดเป็น positive คิดเป็นแง่บวกเขาก็จะทำตัวกับคุณในแง่บวกทุกอย่าง ถ้าคุณคิดว่าเขาไม่มีใครเขายังซื่อสัตย์กับคุณเขายังรักกับคุณนะครับเขาก็รักคุณเหมือนกันและเขาก็ซื่อสัตย์กับคุณเหมือนกันแต่ในกรณีว่าถ้ากรณีว่าคู่ที่เป็นประเด็นนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าความรักมันไม่ไหวแล้วคุณก็ต้องเชื่อในลางสังหรณ์ของตัวคุณเองด้วยแล้วก็ต้องเชื่อจากความเป็นจริงว่าอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกไว้นะครับว่ายังไงก็แล้วแต่คุณทำอะไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็ขอให้คุณทำไปในสิ่งสิ่งนั้นที่คุณต้องการ นะแล้วมันจะเกิดผลในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ในกรณีอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าคู่ไหนถ้ามันไปไม่ไหวกันจริงๆเนี่ยคุณอาจจะเป็นอาจจะต้องมีการตัดสินใจ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนรักของคุณในเดือนนี้นะครับแต่อาจจะเป็นเดือนที่อาจจะยังตัดกันไม่ขาดหรือยังไงก็ต้องว่าไปนะในกรณีว่าถ้าความรักระหว่างคุณกับคนรักนั้นไปไม่ไหวกันแล้ว ดังนั้นในเดือนนี้ believe in yourself เชื่อมั่นในตัวของคุณ เชื่อมั่นว่าตัวคุณนั้นทำได้ เชื่อมั่นว่าคุณนั้นตัดสินใจได้ และเชื่อว่าคุณนั้นเป็นคนที่ดีพอ ที่คนรักของคุณนั้นจะเห็นค่าของคุณในความสำคัญนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ดังนั้นคนรักรักคุณแน่นอน ถ้าคุณเชื่อว่าคนรักรักคุณ คนรักก็จะรักคุณ คนรักก็จะซื่อสัตย์กับคุณ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคนรักไม่รักคุณแล้ว คนรักก็อาจจะไม่รักคุณ ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แล้วก็เหตุการณ์ของแต่ละคู่ที่เป็นไปนะครับ แต่ในรอบเดือนนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหากันหรือมีประเด็นกันเนี่ยอาจจะหนักหน่อยในรอบของเดือนนี้นะทาโร่แมนค่อนข้างเป็นห่วง ดังนั้นในเดือนนี้ขอให้คุณทำใจให้สบายๆนะครับแล้วเชื่อมั่นในการตัดสินใจของคุณนะแล้วค่อยๆดูกันไปก่อนและถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณมีการประนีประนอมในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้เนี่ยทาโร่แมนอยากให้คุณประนีประนอมให้อภัยเข้าใจกันละกันนะฮะแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักของคุณนั้นจะไปได้ต่อกันแน่นอน จะได้ไม่เจ็บด้วยกันทั้งคู่นะดังนั้นคุณไปคิดดีๆนะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่าคุณยังคงไปต่อกับคนรักของคุณไหวไหมนะครับแต่ที่สำคัญในเดือนนี้คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับยังไงอย่าลืมไปทำบุญที่ผมบอกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไหว้เจ้าที่ก็ดีนะครับหรือว่าจะไปทำบุญลงศพหรือสมทบทุนในการไถ่ชีวิตโคกระบือเกี่ยวกับในเรื่องของความเป็นความตายนั้นจะดีมากๆหรือบางคนอาจจะไปบริจาคในมูลนิธิเกี่ยวกับในโรงพยาบาลอวัยวะดวงตาแขนขาเทียมหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่คุณมีความศรัทธาลองไปทำดูนะครับเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสถานการณ์ความรักของคุณที่มันเลวร้ายมันก็จะกลับเป็นดีขึ้นและที่สำคัญจิตใจของคุณนั้นก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ยังไงทาโร่แมนก็ขออวยพรให้กับชาวราศีพฤศจิกนะครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักและเดือนนี้ขอให้เป็นเดือนที่ดีๆในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักแม้กระทั่งไพ่จะขึ้นมาไม่ดีก็ตามนะครับแต่คุณสามารถที่จะเอาไปปรับประยุกต์หรือปรับใช้หรือเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนความคิดได้ในทิศทางที่ดีขึ้นนะ นี่คือภาพโดยรวมนะครับของคำทำนายของชาวราศีพฤศจิกหรือราศีสกอร์ปิโอนะครับทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วรอบประจำเดือนกันยายนหรือเดือน September สองพันยี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับทาโร่แมนหวังว่าคำทำนายนี้คงเป็นเข็มทิศแนวทาง guideline ให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านได้และชาวราศีพฤศจิกทุกๆท่านด้วยนะครับถ้ามี energy ตรงกันหรือมี magnet นะครับหรือว่าพลังดึงดูดที่มันตรงกันเนี่ยคุณก็สามารถที่เอาไปแก้ไขปัญหาได้ และสำหรับชาวราศีพฤศจิกท่านไหนและชาวทั้งสิบเอ็ดราศีที่เหลือนะครับและท่านผู้ชมที่ยังมีปัญหาในเรื่องความสับสนในเรื่องความรักก็สามารถที่โทรเข้ามาจองคิวหรือ add ไลน์เข้ามาดูดวงหรือว่าจะพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับว่าดูดวงไพ่ยิปซีญาณสัมผัส by Tarot Man คุณก็จะเห็นกิจกรรมของ Tarot Man นะครับแล้วก็สามารถที่จะจองคิวเข้ามาได้นะครับ Tarot Man จะให้เข็มทิศแนวทาง guideline อะไรให้ดีๆกับคุณกับไพ่ทาโร่หรือไพ่ Oracle นะครับซึ่งจะทำให้คุณนั้นสามารถแก้สถานการณ์ปัญหาได้ยังไงก็โทรเข้ามาจองคิวกันนะยังไงก็ขอให้เดือนนี้จงเป็นเดือนที่มีความสำเร็จนะครับแก่ราศีพฤศจิกหรือราศีสกอร์ปิโอนะซึ่งเป็นแฟนคลับกับ Tarot Man แล้วคนดูค่อนข้างเยอะด้วยแล้วเรามาดูต่อไปนะครับว่าในรอบของเดือน October หรือเดือนตุลาคมเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤศจิกหรือสกอร์ปิโอทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่อยู่แล้วจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นตามนะครับ คราวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการที่ Tarot Man จะได้ทำ Pick a Deck หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวทั้งสิบสองราศีรอบรายเดือนนะครับให้กับท่านผู้ชมต่อไปนะยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบเดือนหน้านะครับรักษาสุขภาพ Lucky in Love Lucky in Game นะครับชาวราศีพิจิก แล้วเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับชาวราศีพิจิก รักนะครับชาวราศีพิจิก สวัสดีครับ
เริ่มต้นด้วยความสวยงามเมื่อเธอเข้ามาในชีวิตฉัน ก็เปลี่ยนเป็นความรักและความผูกพัน มีฉันมีเธอ ก็คิดว่าเธอคือคนที่ใจ ใฝ่หา ที่รอมาแสนนาน ก็คิดว่าฉันคือคนที่เธอต้องการ เลยให้ไปทั้งใจ เพิ่งรู้ว่าฉันเองเข้าใจผิดคิดว่าเธอรักกันมากมาย แต่สุดท้ายเพิ่งรู้ตัวเองว่าไม่ใช่คนของใจ เป็นได้แค่คนข้านเวลา มาให้ความหวังกันทำไม ก็ไม่ใช่คนสำคัญเธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป เหลือไว้แค่ความทรงจำ ถึงฉันจะรักเธอมากแค่ไหน แต่ฉัน คงอยู่ต่อไปไม่ไหว มาให้ความหวังกันทำไมเมื่อไม่ใช่คนสำคัญ ถ้ามีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไป มาให้ความหวังกันทำไมเมื่อไม่ใช่คนของใจ เธอมีใครแล้วทำไมต้องเข้ามาทำร้ายกันมาให้ความรักความทรงจำและทำให้ฉันต้องช้ำใจ วันนี้ฉันขอเดินจากไปให้มันเหลือไว้แค่ความทรงจำ